ชื่อตูมสิ มันเพิ่งเริ่ม พรุ่งนี้ไปจัดแฉเช้าไหมจัด พี่มะตูมคุยข่าวเก่งมากครับอย่าลืมพักผ่อนอุ้ยขอบคุณน้องไก่นะครับ กด follow ไว้ด้วยนะ ใช่ ได้แต่เรียกน้ำย่อยไม่ถึงจานหลักสักทีใช่เนี่ย ต่อไปนี้นะฉันจะกินข้าวให้เสร็จละไลฟ์ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องไม่ไลฟ์ไปกินไป เพราะมันมันอารมณ์ขึ้นน่ะ ตอนข่าวมาพี่มะตูมเชื่อไหมว่าเอาจริงๆจากใจ อย่าแคปไปด่านะ ผู้หญิงโกหก อยากจับผู้ชายละสิ ระดับนั้นใครๆก็อยากได้ปะ เขาไม่มาทำเรื่องแบบนี้หรอกปะเขาขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้อะ นี่คือสิ่งที่กูคิด และมึงดูสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มึงว่ากูจะเจ็บขนาดไหนอะ เหมือนรักคนผิดอะ ซึ่งเราก็ไม่ผิดอะเขาสร้างภาพให้เรารักอะ แต่พอมารู้ความจริงข้างหลังมันมันเจ็บอะมันกูเสียเวลากับมึงอะ กูเสียเวลากับมึงอะ รอเรื่องสองเรื่องอะไรอะ ไม่ตูมไม่โกรธนะเว้ยที่คนโทษผู้หญิงตอนแรกเพราะตูมเองก็โทษ นางน่าโทษจริงๆเพราะตอนนั้นในเกาหลีไม่มีใครเอานางเขาแบนนางหมดแล้วด่านางหมด โซเชียลทัวร์ลงหมดฝ่ายชายเป็นเทพผู้หญิงเป็นปลิง มายุ่งมาวุ่นวาย แต่คนที่เขาเป็นสื่อจริงๆหรือนักข่าวอะตุ้มถามเพื่อนที่อยู่เกาอะ เขารู้หมดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง เก่าสำหรับพวกเขา แต่เขาไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้แบบเบื้องแบบ in detail อ่ะจะโหดร้ายขนาดนี้ เหมือนมันมีอีกข่าวว่าตอนเนี้ย โหห้าพันคนดู เหมือนมีอีกข่าวว่าตอนเนี้ย ชีวิตผู้หญิงเพิ่งจะยี่สิบสี่เองใช่ คือเยจีอ่ะตุ้มบอกเลยนะ ตุ้มรักเยจีมาก เหมือนกัน แล้วตอนเยจีมีข่าวดราม่าตอนคนโจมตีอ่ะจำได้ไหม ตุ้มแบบฮะ ระดับเยจีทำไมโดนขนาดนี้ได้วะ พอมานั่งดูเรื่องราววันนี้เฮ้ย เป็นไรอ่ะ คือมัน งั้นแสดงว่าเกาหลีอ่ะที่เราเห็นในมึงเคยเห็นในซีรีส์ป่ะ ในซีรีส์เกาเคยเห็นป่ะที่เป็นแบบ ตัวร้ายที่เป็นดาราโทรหานักข่าว เขาต้องเป็นตลับพับเนาะแบบโทรศัพท์แบบพับเพราะว่าเขาเป็นเกาหลี โย 어디야? 그러면 돼. 그러면 저 없어. 예, 예, 알았어, 알았어. คือนัด นัดนักข่าวมา แล้วพอมาถึงก็จะเป็นนั่งตรงข้ามนักข่าว เนี่ยในซีรีส์เลยนะ แล้วนักข่าวก็จะแบบ 그럼 그래서 갑니까? 들어맞는데 feel เนี้ยคุยกันว่าถ้าผมเนี่ยให้ประธานค่ายเนี่ย support องค์กรสื่อของคุณ คุณช่วยเขียนข่าวให้คนนี้แย่ได้ไหม และช่วยดันอย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้จริงๆอ่ะ คือ สมจริงคือกูกลัวคือไม่คือที่ทำอ่ะไม่ได้ลบหลู่ภาษาเขาแต่ฉันกลัวเธอเขาเรียกว่าอะไรฉันกลัวเธอไม่เห็นภาพ เข้าใจเปล่า ถ้าเกิดเป็นคนดี สมมตินักข่าวเป็นคนดีดาราตัวร้ายกำลังล็อบบี้คุณซื้อสื่อคุณให้ไปโจมตีคนอื่นถ้านักข่าวเป็นคนดี คือเขาจะยื่นอย่างนี้มาเว้ยอ่าในเรื่องนะในเรื่องนะอันนี้คือที่กูเคยดูนะก็คือเขาจะยื่นแบบนี้มาใช่ไหมปึ๊บสมมติว่านี่เป็นนี่เป็นกาแฟอ่ะไปนั่งกินกาแฟกันปึ๊บแล้วเขาก็จะยื่นแบบเป็น feel แบบ สมมติว่านี่เป็น เป็นซองเงินเขาก็จะยื่นมาแบบ coffee shop อู้ ถ้าเป็นคนดี 야, 가지마. 왜, 어떡해. 알았어. ไปเลย ด่ากลับคุณอย่ามาดูถูกฉัน แต่ถ้าเกิดเป็นสื่อไม่ดี 오 알았어, 알았어.รู้สึกมันถึงแด어, 귀여워. 시끔시끔. 네, 짠. นี่ มันมีอะไรแบบนี้จริงๆเว้ยในชีวิตของพวกเขาวะแก โทษคือขอโทษนะครับคือจริงๆอินอินกับเรื่องนี้ก็เลยเล่นให้ดูไม่ได้แบบพูดเป็นหรือพูดเก่งคือกูติดซีรีส์ อื ม มันเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตคนน่ะ แล้วเหมือนแบบพระเอกตัวร้ายก็ต้องโทรไปรายงาน ค่ายว่าแบบจบแล้ว 야 <laughs> 알았어. 실수만큼 가니까. 예, 진짜로 아니에요. 야, 그럼 알았어. 요, 음, 네, 예, 맞습니다. 네. จบกลับบ้าน สามารถทำให้ตัวเองดูเป็นเทพบุตรอีกคนอื่นเป็นคนเลวได้เลย เขามีกี่แบรนด์ ถ้า in-house น่าจะประมาณ สิบหก หมายถึงในในเกาหลี ถ้ารวมต่างประเทศน่าจะ สิบเก้า แต่ตอนนี้ถูกถอดไปหมดแล้ว คือถ้าแบรนด์ใหญ่ระดับป้าดาเอาออกอ่ะ มันก็คือถือว่าเรื่องใหญ่แล้ว เต็มสิบให้ร้อย นอนดูพี่มะตูมจะให้นอนกี่โมง อะไรนะ เอาใหม่ข้อความรันไวมาก คนสี่พันห้าพันเนี่ยอ่านไม่ทัน กันนะ เล่าเป็นนิทานให้ฟังหน่อยเขาเลิกกันเพราะอะไร สำหรับตูมนะ เอาที่ตูมสันนี้ เอาตูมสันนิษฐานนะ ผู้ชายน่าจะชอบเด็ก คือคนที่เป็นเปโดอ่ะชอบเด็กทำไมถึงชอบเด็ก เพราะเด็กมันคือ control ได้ สั่งให้ทำอะไรก็ทำเชื่อฟังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอโตมาแล้วว่าเลยช่วงวัยเจริญพันธุ์ของการเป็นเด็กแล้วอะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าวัยรุ่นและบรรลุนิติภาวะแล้วอะ จะไม่มีเสน่ห์แล้วสำหรับคนที่เป็นโลกเนี้ยเปโดจะไม่ชอบแหละเพราะคุณเป็นผู้ใหญ่ control ไม่ได้แล้ว หรือเปล่า สมรภูมิโซเชียลมีชั้นสองไหมคะ คิดว่ามีไหมล่ะ มีคนขุดว่านางอาจจะคบ ซ้อนผู้หญิงอีกคนในวงการบันเทิงตอนคบน้องผู้หญิงก็เป็นไปได้ ได้พวกติ่งที่ว่าเด็กสิบห้าเต็มใจหน่อยครับเต็มใจ แน่นอน เด็กสิบห้า มีระดับพระเอกวัยยี่สิบเจ็ดและเป็นตัวท็อปของประเทศมาจีบเต็มใจ เชื่ออยู่แล้วไปอยู่แล้ว ถึงบอกไงว่าโทษเด็กทำไม โทษเด็กทำไม เด็กเต็มใจสิ ก็เขาถึงเรียกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะไงครับยังแยกแยะไม่ได้ไงครับเลยเต็มใจ เด็กกะเต็มใจ ผู้ใหญ่อะเขาเรียกว่าไร้หัวใจ แยกไม่ออกหรออันไหนของต้องห้ามอ่ะ เขามีกฎหมายอยู่ไง ก็หักห้ามไปสิ เด็กมันยั่วเลยเผลอตัวไปหน่อยเพลงเนี้ย เด็กมันยั่วไม่ผิดนะ เพราะเด็กยังแยกแยะไม่ออกว่าควรยั่วหรือไม่ยั่ว เผลอตัวไปหน่อยค่ะที่เรียกว่าผิด อืม ใจร่มๆเออขอโทษค่ะขอโทษค่ะยา가시면 안 돼요. 아이씨. 아이씨. 어떡해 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 어떡해. 아이고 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 아이고. ตูมกลับมากลับมาละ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 กลับมาบ้านเรากลับมาบ้านเราห้าพันห้าร้อยคนกลับมาบ้านเรากลับมากลับมา คนดูเยอะแล้วตื่นเต้นเหรอ กดหัวใจสีส้มไว้ให้ด้วยนะ และก็กด follow ไว้ให้ด้วยนะ ปรับอารมณ์ไม่ถูก เออ แกถ้าเกิดฉันมาไลฟ์เวลานี้ตอนกลางคืนทุกวันจะมีคนมาคุยด้วยปะ คุยเรื่องอะไรดีไม่มีเรื่องคุย จีบ้ายังไม่นอนพรุ่งนี้ไปแฉไหมเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักพักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวอุ้ยขอบคุณครับลาลาเลดี้ ขอบคุณคุณสุพิชยาด้วยนะครับวนัทขอบคุณนะครับคืออุ้ยขอบคุณมากได้หัวใจเยอะเลยขอบคุณมากมันเป็นกำลังใจในการเล่าจริงๆน้องคำซามนี่ดาวคำซามคำซายโอคำซามดาคำซามดาชนึนดีใจมากๆเลย พี่มะตูมเคยเจอผู้ชายตัวจริงไหมเคยครับ เรื่องเมาชาวบ้าน หล่อมากบทนี้ทำเสมือน เดี๋ยวคำซัมดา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 เอ๊ะคำซัมดาคำซัมดา เอ๊ะคำซัมดาคำซัมดาคำซัมดา เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ทำไมเขาถึงไม่ออกมายอมรับและขอโทษ แม่เขาอยากได้คำขอโทษนะเขาไม่ได้อยากได้เงินเลยนะ อะไรการตรวจสอบยืนยันคืออะไรอ่ะ เห็นว่าซีรีส์จะไม่ on ใช่ และแกรู้เปล่าว่าซีรีส์ที่กำลังจะ on air ที่ถ่ายจบไปแล้วที่ต้อง on ในแอปอะ แกรู้ป่ะ ว่าค่าตอนของผู้ชายอะ คือค่าตอนนะแปดร้อยล้านวอนตอนหนึ่งตอน ซีรีส์มีสิบหกตอน เขาบอกว่า production เรื่องเนี้ย ค่าตัวผู้ชายทั้งหมดอะ แพงกว่าราคา production น่ะ เออ ครึ่งหนึ่งอะ มันเศษเงินมาก ฉันว่าแอป ดีสน่ะ ควรไปมู คือมึงโดนตั้งแต่เงือก ยันเจ้าหญิงแอปเปิล จนมึงมาโดนจริงๆอ่ะฉันอยากให้เขามาแบบ ล้างน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย กูเริ่มสงสารก็เลยเออต่อต่อไม่ไม่ยกเลิกสมาชิกนี่ต่อนะ สงสาร แอปโดนเยอะจัง นางเงือกผิวสีก็โดนสโนไวท์ลาตินก็โดน กูกะมาเอาดีตรงซีรีส์เกาซะหน่อยไหม โดนซะเลย อยากให้ทัวร์ทั้งหลายที่ไปกดดันด่าน้องเขา อย่าเนียนย้ายข้างออกมาขอโทษจริงๆ